วันนี้ก็มาพบกับรายการ Cozy Easy Cook by Chef จูและผู้ช่วยของเขาคือคุณซาดามกับคุณซานม วันนี้เราจะมาทำอะไรกันลูก วันนี้เรามาทำเมนูอะไรกันคะ วันนี้เราสามตัว <laughs> เฮ้ยเราสามคนจะมาทำเมนูเต้าหู้ไข่แบบง่ายๆ เต้าหู้ไข่ homemade นะทุกคน เมนูเต้าหู้ไข่นะคะ ทานดีเพื่อสุขภาพนะคะทุกคน ทำง่ายมากๆ ไปดูวิธีทำกันเลยครับผม โอ้ยก่อนจะไปดูวิธีทำฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำเมนูต่อๆไปด้วยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยเด้ เนวครับผม วัตถุดิบของเรามีแค่สองอย่างเท่านั้นนะคะ วันนี้นี่มีเต้าหู้นะคะ เต้าหู้ถั่วเหลือง แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ วันนี้เราจะใช้เครื่องปั่นความแรงสูงนะคะ อันนี้ เพราะว่า เราต้องปั่นให้มันละเอียดที่สุดนะ ใช้ ใช้นิ้วใส่ ใส่เต้าหู้ลงไป ตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วเราตอนนี้เราจะใส่นมถั่วเหลืองลงไปด้วยนะคะ นมถั่วเหลืองแบบเข้มข้นหน่อยนะอันนี้ เพื่อนๆสามารถทำเองได้นะคะ มันมีเมนู มันมีสูตรบอกอยู่นะคะ การทำถั่วเหลืองกับ เต้าหู้นะคะ ใน Cozy Easy Cook อ่า อี พี แรกๆนะคะ จะมีวิธีการทำบอกอยู่ แล้วเราจะปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้ว เนื้อละเอียดมากๆ เดี๋ยวเราจะเทใส่ภาชนะนะคะ ถ้าทำเป็นหลอดนะเพื่อนๆ สามารถใส่ในถุงร้อนได้นะคะ แต่ถุงต้องเป็นถุงที่ใส่ อาหารที่ร้อนแล้วสามารถเอาไปตุ๋นได้นะ แต่วันนี้เราไม่ใส่นะคะ เรา ใส่เป็นภาชนะแทน เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งนะคะ หลังจากเทใส่ภาชนะเสร็จแล้ว เราไม่ได้ตวงอัตราส่วนนะคะเพื่อนๆ ปริมาณที่เพื่อนๆจะใช้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ คือนี่คือเราเรากะเอานะคะ ถ้าถ้าถ้าเราทานน้อยเราก็ใส่แค่ไข่ไก่หนึ่งฟอง เราเราทำแค่ชามเดียวอย่างเงี้ย เราก็เลยใช้ไข่ไก่แค่หนึ่งฟอง เอ่อ เต้าหู้ก็ประมาณ ประมาณห้าสิบกรัมอะค่ะ ใส่นมถั่วเหลืองไปอีก สามสิบ ความเหนียวข้นจะได้ประมาณนี้นะคะ ความเหนียวข้น แล้วเราจะวาง เดี๋ยวช่วงที่ระหว่างที่เรารอเต้าหู้เรายังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเรามานึ่งมันรอนะ วันนี้เราจะทานคู่กับ มันนึ่งนะ วันนี้เราจะ โอ้โห มีท่านผู้ชมรอกินอยู่ ท่านผู้ชมผู้ช่วยเนี่ยนะมาช่วยอะไรเนี่ยคนนี้ ฮะ ผู้ช่วยรอ ฮะ ผู้ช่วยตัวนี้ ฮะ ผู้ช่วย โอ้โห ดูสองตัวนั้น ฮะ เต้าหู้ไข่ของเราก็ได้เสร็จ แล้วนะคะทุกคนดู แท้อ้าว แท้ ดูมันนุ่มฟูมากๆเลยนี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปประกอบอาหารกันนะคะวันนี้ เมนูอะไรดี ทำเมนูอะไรได้บ้าง เต้าหู้ไข่ทำเมนูอะไรได้บ้าง วันนี้เราทำอาหารแบบง่ายๆทานนะคะ แบบไม่ยุ่งยากนะวันนี้ เดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนนะทุกคน ให้มันเซ็ตตัวดีก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยเอามาปรุงอาหารนะคะ นุ่มนิ่มมากๆเลยอันนี้ แทนแทนเป็นยังไงบ้างดู ถ้าเราเราสามารถเปลี่ยนรูปทรงได้นะคะทุกคน เราใส่ไปในรูปทรงแบบไหนมันจะออกมาแบบนั้นนะ ใส่ไปในแม่พิมพ์แบบไหน ใส่ไปในถุงแล้วนึ่งก็ได้นะคะ แต่เราใส่เป็นภาชนะดีกว่านะ เมนูเต้าหู้นะคะทุกคน เต้าหู้ไข่ ทำได้หลายเมนูนะคะ ถ้าใครยังไม่พร้อมทานเลย เราก็สามารถเก็บแช่ไว้ตู้เย็นได้นะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ใส่โซเดียมลงไปได้นะคะ เก็บหลายวัน ใส่เกลือ แต่นี้เราไม่ได้ใส่นะคะ เพราะเราจะทานเลย นี้ นี่ อืม ผิวสวยสุขภาพดีเมนูนี้ หุ่นสวยสุขภาพดี ผิวสวยสุขภาพดีด้วย อี พี เมนูไข่ เอ้ย อี พี เมนูเต้าหู้ไข่ของเราวันนี้ก็ได้เสร็จแล้วนะคะ ขอเพื่อนๆมีความสุขกับการทำอาหารนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า น่าจะเป็น อี พี ใกล้ๆเกือบสิ้นเดือนนะคะ เราจะมีมะม่วงสุกนะ น่าจะทำเป็นไอศครีมนะคะเพื่อนๆ รอติดตามชมไอศครีมข้าวเหนียวมะม่วง by เชฟจูใน อี พี ในรายการ Cozy Easy Cook อี พี ถัดไปนะคะ วันนี้เชฟจูขอไปกิน เต้าหู้ไข่ก่อนนะคะ บายบาย เจอกันใหม่ อี พี หน้า <laughs>